วันนี้จะมาเล่นเกม Granage กันนะครับ มา เราก็ต้องเข้าไปที่ ตัวหนึ่งนะครับ เข้าดิ ผมจะสร้างตัวนี้ไว้นะครับ สาย ธนูนะครับ Archer นะครับ Archer ส่วนแซก อืม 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 ก็ จะ ออกมาแล้วครับ เราก็ต้องมาที่ เมือง ราชานะครับ ผมก็จะทำภารกิจ เอ้าภารกิจ จะ เรา การสปอร์ตกันนะครับ การสปอร์ต หาภารกิจทำกันดีกว่านะ อืม นี่ก่อน ไหนวะ คุยกับ เรื่องนี้ เกมไหนวะ อ๋อเจอแล้ว ตุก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  มีอาการกระตุกไงครับ นี่ไงคุยมัน มันจะเป็นภารกิจแบบง่ายๆนะครับ เนี่ยเดียวอ่ะ ก็เยอะเอาแล้วอ่ะ แล้วจะตั้งกระต่าย เพื่ออัพสเกล นี่วะมันจะตีเพิ่มขึ้น 10% ปฏิสตัน 0.5 ความหมายทะลุ ระยะเวลาแสดงผล ดี ดัก เพิ่มขึ้น สำหรับผมเป็นสายโจมตี แบบ ของผม เอานี้แล้วกัน อ้าวเข้ากิจกรรมแล้วครับ เราก็เจอกับไอ้ ตัวดำๆเนี่ยไอ้ ทีมอะไร แล้วทีมไรเดอร์เนี่ย โอ้กระตุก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 เออเออเออเจอ เออมาแล้ว เออเนี่ยความสนุกมันง่าย ไม่ทำเลย เฮ้ยนี่มันดันสองนี่หว่า เดี๋ยว ดูขึ้นไม่กระตุกสูง หารวบรวม เจ้าคือเหี้ยอะไรคือ ไม่อยู่ตรงนี้วะ เออ ไม่ให้รวบรวมของ นี่ มันที่อยู่ตรงที่อยู่ที่ไหนวะ เออดีดี แชะแชะแชะ แชะออก ดึง ดึง ดึงออก ดึง โอ้ยเสร็จไปแล้วอันสองอันแล้ว โอดิ้งเด็กโอดิ้งโอดิ้ง เกิดอันที่สามแล้วครับ โอ้ย ล่วงไปตั้งนานวะ ไม่ถึง ไม่ต้อง โอ้ยมัน อ๋อ รู้แล้ว แต่อะแชะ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  อันที่สามครับ โอ้ยตึกตึก